สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มานานะคะ มานา หลังจากที่ป้าอรนะคะ ไปเดินดูที่นานะคะ ที่ให้นะคะ ที่ให้พี่ชายนะคะ พี่ชายคนหนึ่งนะคะ มาหว่านกล้าให้นะคะ มาหว่านกล้าให้ป้าอรนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ป้าอรก็ให้เขาหว่านไปสองตานะคะ สองตากล้านะคะ ป้าอรก็เดินดูเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เดินดูนะคะ ที่นาเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าอรก็เลยมาดูนะคะ มาดูหน่อไม้นะคะ หาหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ กอหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะทุกท่าน ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ โอ้ นี่นะคะ กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น นี่นะคะ คุณ FC นี่นะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ฝนตก ฝนตกต่อเนื่องกันนะคะ หน่อไม้ก็เลยกำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะมาขุดนะคะ มาขุดไปให้คุณย่าพาเนาะ พูดง่ายๆ คือไปให้คุณย่าพาดูนะคะ และป้าอรก็จะแกงนะคะ จะแกงทำเป็นอาหารนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ นี่นะคะ หน่อไม้กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็จะหาไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าอยู่ที่นาป้าอรก็มีกอหน่อไม้นะคะ หลายกอนะคะ หลายกอนะคะ โอ้ นี่หน่อหนึ่งนะคะ หน่อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ หน่อหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้หน่อใหญ่นะคะ หน่อใหญ่ มาค่ะทุกคน มาขุดหน่อไม้นะคะ มาขุดมาหาหน่อไม้กับป้าอรนะคะ เจอแล้วนะคะ เจอแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะ ว่าป้าอรนะคะ จะหาหน่อไม้ได้เยอะขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะ ที่นาป้าอรก็มีอยู่ประมาณ 4-5 กอนะคะ นี่นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้ เดี๋ยวมาหาค่ะ เดี๋ยวมาหา โอ้ เจอหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวมาคุ้ยดูอีกทีนึง ว่ามีอีกไหม ฝนตกนะคะ ฝนตกมานะคะ ต่อเนื่องกันนะคะ หน่อไม้ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น เดี๋ยวเอาหน่อนี้ก่อน หน่อใหญ่นี่ก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ หน่อใหญ่นะคะ คุณ FC เห็นไหมคะ หน่อใหญ่นะคะ หน่อใหญ่ หน่อไม้สดๆนะคะ ก็จะไปต้มก่อนเนาะ ไปแกะไปปอกออกแล้วก็ต้มนะคะ ต้ม ก็จะได้แกงนะคะ แกงตอนเย็นนะคะ เนาะ ก็รอดูค่ะว่าจะแกงตอนไหนนะคะ เพราะว่าเข้าหน้าหน่อไม้แล้ว ฝนตกมา ฝนตกมาหน่อไม้ก็เกิดนะคะ ก็เกิดนะคะ เริ่มเกิดแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็หน่อหนึ่งนะคะ หน่อหนึ่ง แต่หน่อยังไม่ใหญ่นะคะ หน่อยังเล็กอยู่ ป้าอรก็ยังไม่เอานะคะ หน่อยังเล็กอยู่ เดี๋ยวป้าอรพาคุณ FC มาดูนะคะ หน่อน้อยอยู่ มันกำลังขึ้นค่ะคุณ FC กำลังขึ้นกำลังโผล่นะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูใกล้ๆนะคะ หน่อไม้กำลังโผล่ หน่อมันยังเล็กอยู่ ป้าอรก็ยังไม่ขุดไปนะคะ นี่นะคะ ยังหน่อน้อยอยู่ กำลังขึ้นค่ะ คุณ FC เดี๋ยวป้าอรก็จะเอานี่นะคะ กบไว้ก่อนนะคะ เอาลำมันเอาใบไผ่เนี่ยนะคะ กบไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็หน่อยังน้อยอยู่นะคะ หน่อก็ยังน้อยอยู่ ป้าอรก็ยังไม่ขุดนะคะ ยังไม่ขุดค่ะ เอาไว้ให้โตก่อนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าอรพามาดูนะคะ หน่อไม้นะคะ ก็หน่อไม้ก็กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นนะคะ ก็นี่นะคะ กำลังขึ้นได้ขนาดนี้นะคะ ก็มีหลายหน่อนะคะ หลายหน่อที่ป้าอรนะคะ ไม่ได้เอานะคะ นี่นะคะ ปล่อยให้โตกว่านี้ก่อนนะคะ ก็อยู่ข้างในก็เยอะแยะนะคะ เพิ่งออกมานี่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้รอน้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มวันหยุดนะคะ วันหยุด นะคะ ก็เริ่มออกเยอะนะคะ เริ่มออกเยอะแล้ว ฝนตกมานะคะ นี่นะคะป้าอรก็สับแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็หน่อใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ว่าป้าอรได้เยอะขนาดไหนนะคะ ก็คิดว่าพอแกงนะคะ พอแกงนะคะ หน่อไม้กำลังออก นี่นะคะ หน่อหนึ่ง กำลังโตป้าอรก็เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อน ยังไม่ขุดนะคะ ยังไม่ขุด อยู่ข้างในก็ มองเห็นนะคะ มองเห็นหลายหน่ออยู่กำลังโผล่ นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ คลิปป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ หน่อไม้หน่อไม้ นี่นะคะ อันนี้ป้าอรก็สับแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นหน่อใหญ่แล้วนะคะ หน่อใหญ่แล้ว เดี๋ยวมาดูค่ะป้าอรพามาดู นั่นก็เป็นข้าวโพดป้าอรนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเอาปุ๋ยนะคะทยอยเอาปุ๋ยมาใส่ ข้าวโพด นะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ หน่อไม้ นี่นะคะ หน่อไม้ที่ป้าอรหานะคะ นี่ค่ะคุณ FC หน่อไม้หน่อไม้ ก็คิดว่าได้พอแกงแล้วนะคะ ได้พอแกงแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ป้าอรก็ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ